นี่ครับ มาดูครับ ซองหนังครับสำหรับท่านใส่แว่นตาประจำครับ พกแว่นก็ต้องพกซองไว้ด้วยครับ ซองก็ต้องซองเป็นซองแว่นตานะครับ หนังแท้นะครับเนี่ยได้มาครับใน TikTok นั่นครับ สองสีครับ สำหรับใส่แว่นกันแดดก่อนนะครับนี่ครับ กันแดดที่มีโค้งมากนะครับโค้งมากก็จะใส่ไม่ได้ครับ ทรงสปอร์ตเขาจะใส่ไม่ได้ ใส่ได้แต่ กันแดดที่มัน ไม่โค้งมากนะครับ พอดีเลยครับ แล้วก็ใส่แว่นสายตาก็ได้ครับ สายตาแว่นกรอบแว่นนะครับนี่ครับ จุดเด่นของเขานี่คือจะเป็นหนังแท้นะครับ หนังแข็งหน่อยนะครับ หนังฟอกสีครับงานเย็บแข็งแรงนะครับเย็บแน่นเลยครับด้านหลังจะเป็นแบบรอยเข็มขัดนั่นแหละ รอยเข็มขัดขนาดใหญ่ครับนี่ครับ มันจะไม่อ้วนมากตัวนี้มันจะไม่กว้างมากเพื่อที่จะมันเวลาใส่จะไม่หลอกแหลกนะครับนี่ครับ ฟิตพอดีเลยครับ ไอ้ตรงนี้จะเป็น ฝาปิดแบบแม่เหล็กครับกระดุมแปะ ปิดแม่เหล็กมันไม่อ้าง่ายครับนี่ครับกระดกมันไม่กระดกโดนลงไม่เปิดขึ้นเองครับเพราะเป็นแม่เหล็กดูดกระดุมด้วยครับแม่เหล็กด้วยสองอย่าง ด้านในเขาจะเป็น กำมะหยี่ครับนี่ครับ เหมือนหนังกลับอ่ะเอาไว้กันรอยแว่นไม่ให้เป็นรอยได้ครับ มาเนี่ยครับมีสองสีครับ แต่ด้านในเขาจะไม่มีการกระแทกนะครับอีกอย่างนึง ไม่มีการกระแทก เวลากดก็จะอาจจะ แว่นอะไรจะโดนกดได้นะครับแต่ก็โครงสร้างเขาโค้งจะกันได้ระดับหนึ่ง แต่ก็กดลงไปก็จะทับเหมือนกันกดมากก็จะทำให้แว่นเราเสียหายได้เหมือนระวังจุดพอระวังตรงนี้นะครับ